ประมวลกิจกรรมสำคัญของจังหวัดลำพูน ประจำเดือนพฤศจิกายน 2557 เช้าวันที่ 2 พฤศจิกายน เวลา 10 นาฬิกา ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เดินทางถึงจังหวัดลำพูน ได้เป็นประธานพิธีเททองหล่อ รูปพระนางจามเทวีที่วัดกมลทัชยาราม หรือวัดบ่อแฮ้ว อำเภอเมืองลำพูน และได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดลำพูน ค่ำวันที่ 2 พฤศจิกายน ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานงานประเพณีแห่แข้หลวง อำเภอบ้านโฮ่ง ซึ่งจัดงานอย่างยิ่งใหญ่สวยงาม วันที่ 3 พฤศจิกายน ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานมอบเงินช่วยเหลือเกษตรกร ตามมาตรการเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกร ในเขตอำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูน จำนวน 179 ราย เป็นเงิน 774,000 บาท เป็นอำเภอแรก วันที่ 3 พฤศจิกายน ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยพันเอกบุญยืน อินกว่าง รองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 7 ในฐานะผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย สวนแยก 1 จังหวัดลำพูน และนายจรัญ กาญจนปัญญานนท์ นายอำเภอเวียงหนองล่อง ตรวจฝายวังปาน ซึ่งเป็นฝายน้ำล้นคอนกรีต กั้นลำน้ำแม่ปิง เขตติดต่ออำเภอเวียงหนองล่อง และอำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน ซึ่งชำรุดเนื่องจากอุทกภัยที่ผ่านมา วันที่ 4 พฤศจิกายน ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน นำประชาชนเยาวชนชาวจังหวัดลำพูน ร่วมทำความสะอาดคูเมืองและลำน้ำกวง รวมทั้งถนนในเขตเทศบาลเมืองลำพูน ตามโครงการเมืองสะอาดคนในชาติมีสุข เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ บริเวณสะพานท่านาง ริมแม่น้ำกวง วันที่ 4 พฤศจิกายน ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานพิธีเปิดงานประเพณียี่เป็ง ฟังเทศน์มหาชาติ ถวายทานโคม 20,000 ดวง บูชาองค์พระบรมธาตุเจ้าหริภุญชัย ณ วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร วันที่ 5 พฤศจิกายน เวลา 10 นาฬิกา ผู้แทน 15 จังหวัดภาคเหนือ ร่วมประชุมจับฉลากสายการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติภาค 5 ครั้งที่ 31 หริภุญชัยเกม ณ ห้องประชุมจามเทวี ศาลากลางจังหวัดลำพูน วันที่ 5 พฤศจิกายน ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน มอบแนวทางปฏิบัติงานของรัฐบาลกับหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดลำพูน โดยมุ่งเน้นแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน วันที่ 6 พฤศจิกายน ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน นำหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมประกอบพิธีสวดมนต์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร วันที่ 6 พฤศจิกายน ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานเปิดงานประเพณีลอยกระทงจังหวัดลำพูน ประจำปี 2557 ณ อาคารคุณธรรม ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเชิงสะพานท่าขาม ในระหว่างเดือนพฤศจิกายน นายณรงค์อ่อนสะอาด ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ได้พบปะผู้บริหาร 8 อำเภอของจังหวัดลำพูน และเทศบาลตำบลบ้านกลาง กำนันและผู้ใหญ่บ้าน เพื่อมอบแนวทางปฏิบัติงาน ตามนโยบายของรัฐบาล และรับทราบความต้องการของประชาชน ในระหว่างเดือนพฤศจิกายน ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานมอบเงินช่วยเหลือชาวนา ตามมาตรการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยในอำเภอต่างๆ ขณะนี้ได้มอบเงินให้แก่ชาวนา รวม 7,639 ราย รวมจำนวนพื้นที่ 47,088 ไร่ เป็นเงิน 47,088,250 บาท วันที่ 11 พฤศจิกายน ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานมอบเครื่องนุ่งห่มกันหนาว เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชน ซึ่งสนับสนุนโดยกองทุนฮอนด้าเคียงข้างไทย ภายใต้มูลนิธิฮอนด้าประเทศไทย ณ หอประชุมอำเภอลี้จังหวัดลำพูน วันที่ 13 พฤศจิกายน นายจิรชัยมูลทองโร่ย หัวหน้าผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี ติดตามการดำเนินงานตามแผนพัฒนาจังหวัด ปีงบประมาณ 2558 ณ ห้องประชุมจามเทวี ศาลากลางจังหวัดลำพูน วันที่ 14 พฤศจิกายน พลตรีสุทัศน์จารุมณี ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 7 มอบแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อจัดทำแผนป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดลำพูน ประจำปีงบประมาณ 2558 ณ ห้องประชุมจามเทวี วันที่ 14 พฤศจิกายน พลตรีสุทัศน์จารุมณี ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 7 เยี่ยมชมการปฏิบัติงานของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดลำพูน วันที่ 14 พฤศจิกายน ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองลำพูน ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานเปิดงานวันพระบิดาแห่งฝนหลวง เพื่อเฉลิมพระเกียรติ และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว บ่ายวันที่ 15 พฤศจิกายน ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานงานอบรมพระธรรมทูตสัญจร ที่วัดร่องเศร้า ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองลำพูน วันที่ 16 พฤศจิกายน กกต.ลำพูน จัดประชุมชี้แจงแนวทางส่งเสริมความรู้ประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ที่หอประชุมอบจ.ลำพูน โดยมีเลขาธิการกกต.เป็นประธาน วันที่ 17 พฤศจิกายน ตำรวจภูธรลี้จับผู้ค้ายาเสพติด ได้ของกลางยาบ้า 120,000 เม็ด วันที่ 18 พฤศจิกายน อบจ.ลำพูน จัดพิธีลงนามความร่วมมือส่งเสริมการศึกษา กับมหาวิทยาลัยครูเหน่ยเจียง มณฑลเสฉวน สาธารณรัฐประชาชนจีน วันที่ 18 พฤศจิกายน เวลา 11 นาฬิกา ณ ห้องประชุมจามเทวี ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานการแถลงข่าวการจัดงานพระนางจามเทวี และงานฤดูหนาวจังหวัดลำพูน ประจำปี 2557 และการจัดแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติภาค 5 ครั้งที่ 31 หริภุญชัยเกม วันที่ 20 พฤศจิกายน พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุข องคมนตรี เป็นประธานพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน แก่ราษฎรจังหวัดลำพูน ที่อำเภอเวียงหนองล่อง วันที่ 21 พฤศจิกายน เวลา 17 นาฬิกา ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติภาค 5 ครั้งที่ 31 หริภุญชัยเกม ที่สนามกีฬากลางจังหวัดลำพูน จัดการแข่งขันตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 30 พฤศจิกายน 2557 วันที่ 12 พฤศจิกายน สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำพูน จัดโครงการปั่นรักแสวงบุญลำพูนลานบุญล้านนา ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร นายพงษ์ศักดิ์ เสมสัน ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานในการเปิดงาน